หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสอง เพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาเราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้าเก้าสิบหกย่อหน้าสี่บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ข้ารับใช้พระผู้ทรงชนทรงชนจนทุกวันนี้คนพูดอย่างไรก็ตามที่พระทรงชีวันมั่นคงข้าเห็นพระหัตถ์อันเมตตาข้ายินดำรัสพระองค์ แม้ยามข้าต้องการพระองค์ทรงอยู่ชิดไกล ทรงชนทรงชน พระทรงชนทุกวันนี้พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชนทรงชนช่วยให้ชนรอดชีวาท่านถามเหตุที่ข้ารู้ทรงชนเพราะสาธิตในใจข้า ในโลกรอบๆกายของข้าข้าเห็นความรักพระทัน แม้ว่าใจข้าจะโศกสั่นชีวันข้ายังหวังมีข้าสาพระองค์ทรงนำไปผ่านภัยพายุด้วยดี วันพระจะมาด้วยราศีจวนที่จะมา ทรงชนทรงชนพระทรงชนทุกวันนี้พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชนทรงชนช่วยให้ชนรอดชีวาท่านห้ามเหตุที่ข้ารู้ทรงชนเพราะสาธิตในใจข้า คริสเตียนทุกคนจงร้องเพลงบรรเลงด้วยความชื่นจิตร้องฮาเลลูยาเป็นนิจแด่พระคริสต์เจ้าชีวีผู้ตามหาพระก็มีหวังทางผู้ได้พบก็ดี พระองค์ทรงช่วยด้วยปราณีทั้งมีเมตตาทรงชนทรงชน พระทรงชนทุกวันนี้พระตรัสกับข้าตามทางชีวีทรงช่วยให้เมื่อมีโศกา ทรงชนทรงชน ช่วยให้ชนรอดชีวาท่านทามเหตุที่ข้ารู้ทรงชน เพราะสาธิตในใจข้า ท่านทามเหตุที่ข้ารู้ทรงชน เพราะสาธิตใน ใจข้า พี่น้องครับคำถามสามข้อที่เราควรถามตนเองระหว่างที่เรากำลังอ่านบทความก็คือ ข้อที่หนึ่ง ข้อพระคัมภีร์หรือบทความนั้นได้พูดไว้อย่างไร ข้อที่สองมีบทเรียนที่เหมาะสมประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างไร ข้อที่สามบทความที่เราได้อ่านนั้นได้เปิดเผยอุปนิสัยของพระเจ้าให้เราได้เห็นอย่างไรนะครับ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ เราจะนำพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบแปดมาเป็นคำอธิษฐานของเรานะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ขอทรงเบิกตาของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สามพฤษภาคม การต่อสู้ที่สำคัญยิ่งอยู่ต่อหน้าเรา เราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าเชื่อฟังมนุษย์ กิจการบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้า วิกฤตครั้งใหญ่รอคอยคนของพระเจ้า วิกฤตการณ์จะเกิดขึ้นแก่ชาวโลก การต่อสู้ขับเคี่ยวที่สำคัญยิ่งของทุกยุคสมัยกำลังจะปรากฏต่อหน้าเรา คำถามเกี่ยวกับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายให้ถือรักษาวันอาทิตย์จะเป็นสิ่งที่ประชาชาติต่างสนใจและให้ความสำคัญ เราทราบดีว่าผลจากการเคลื่อนไหวของกระบวนการนี้จะเป็นอย่างไร แต่เราพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือยัง เรามีความซื่อสัตย์ในการทำหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เตือนคนทั้งหลายถึงอันตรายซึ่งอยู่ต่อหน้าเขาหรือยัง มีคนจำนวนมากที่ไม่เคยเข้าใจพระคัมภีร์อ้างสิทธิ์ของวันสะบาโต และการตั้งวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักแทนวันนี้ วงเล็บเปิดสะบาโต วงเล็บปิด จากนั้นตั้งวันเทียมเท็จขึ้นมา การเคลื่อนไหวใดเกี่ยวกับศาสนาที่ออกกฎหมายบังคับ แท้ที่จริงเป็นกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นการยอมรับของระบอบสันตะปาปา ซึ่งต่อต้านการมีเสรีภาพในการเลือกนมัสการตามความรู้สึกผิดชอบ หลายยุคสมัยต่อมา การรักษาวันอาทิตย์เป็นที่มาของสถาบันคริสเตียนดังที่กล่าวอ้าง โดยอำนาจลึกลับนอกกฎหมาย และบังคับใช้เป็นกฎหมายเป็นการยอมรับหลักการซึ่งเป็นเสาหลักสำคัญของโรมันนิยม เมื่อประเทศของเราวงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกา วงเล็บปิด ละทิ้งหลักการแห่งการปกครองแล้วออกกฎหมายวันอาทิตย์ กลุ่มโปรเตสแตนต์จะร่วมมือกับระบอบเปปาซี จะไม่มีสิ่งอื่นใดเกิดขึ้นนอกจากสยบยอมให้แก่การปกครองที่กดขี่ข่มเหง ซึ่งเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะผุดขึ้นมาอีกครั้ง เข้าสู่ลัทธิการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จที่แข็งแกร่ง เมื่อใดที่อำนาจสันตะปาปาหรือหลักปฏิบัตินำออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้ ไฟแห่งการกดขี่ข่มเหงจะถูกจุดขึ้นมาใหม่ เพื่อต่อสู้กับบรรดาคนที่ไม่ยอมละทิ้งจิตสำนึกผิดชอบและความจริงที่ถูกต้อง หันไปคล้อยตามความเชื่อที่ไม่ถูกต้องซึ่งเป็นที่นิยม สิ่งชั่วร้ายนี้กำลังใกล้จะเป็นจริงแล้ว เมื่อพระเจ้าทรงให้แสงสว่างแก่เรา เผยให้เห็นอันตรายที่อยู่ต่อหน้า เราจะละเลยไม่พยายามทำทุกอย่างด้วยกำลังของตนเอง เพื่อนำแสงสว่างนั้นไปเผยแพร่แก่ประชาชนได้หรือ เราจะพอใจปล่อยให้คนเหล่านั้นต้องเผชิญกับเหตุการณ์นี้โดยไม่ได้ตักเตือนพวกเขาได้อย่างไร เมื่อกฎหมายของผู้ปกครองในโลกถูกนำไปปฏิบัติขัดแย้งกับพระบัญญัติขององค์ผู้สูงสุด ผู้ครอบครองจักรวาล จากนั้นบรรดาประชากรที่จงรักภักดีของพระองค์จะยืนหยัดซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์ ขอบคุณสำหรับพระคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงรับเอาภาระของเราไป ทรงประทานสันติสุขและการหยุดพัก พระองค์ได้ทรงรับการทดสอบ และได้พิสูจน์ให้ผู้เชื่อเห็นว่าเมื่อเรามอบการถูกทดลองให้พระองค์เราจะได้การปลอบโยน เมื่อมอบความโศกเศร้า เราได้ความรักของพระองค์ เมื่อเรามอบบาดแผลเราก็จะได้การรักษาจากพระองค์ เมื่อมอบความอ่อนแอเราจะได้กำลังจากพระองค์ เมื่อเรามอบความว่างเปล่าเราจะได้ครบบริบูรณ์ และไม่เคยมีผู้ใดเลยที่ต้องผิดหวังไม่มีเลยโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นศิลาที่ถูกทดสอบของพวกเรา ข้าพระองค์จะเข้ามาหาพระองค์ทุกเวลาทุกนาที เมื่อได้อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ข้าก็อยู่เหนือความเจ็บปวด ดังบทเพลงสดุดีที่เขียนไว้ว่าเมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไปขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระยาโฮวาเป็นป้อมปราการ ทรงอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ พระองค์อาจช่วยปลดเปลื้องความทุกข์อันมีมาดังสายน้ำไหล ศัตรูมนุษย์สอหา ตั้งแต่อดีตสืบมา อุบายล่อลวงปวงชน ธานีลำพังไม่พ้น ต้องกลับถึงตายวายชีวา แม้โลกเต็มด้วยอุบายศัตรู เราไม่สาทานรายอใจ แม้มารหาช่องทางเพื่อต่อสู้เราพึ่งฤทธิ์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ท่านสำแดงนามพระไทย เอาความจริงสู่อุบายให้พ้นปวงทุกข์มืดดำเข้าสู่มันค่าชอบธรรม ท่านทรงพระนามพระเยซู ดำรัสพระเจ้ามีฤทธิ์เหนือโลกพึ่งอำนาจแห่งโลกไม่ ได้ พระเจ้าประทานพระวิญญาณให้ทรงอยู่ฝ่ายเราตลอดไป ทุกสิ่งในโลกีนี้ ล้วนเป็นที่อนิจจัง สังขารก็ไม่จีรัง แต่พระวาทะของท่าน อยู่คู่สาวัน นิจนิรันดร